สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่หมามุ้ยนาโนอีกเช่นเคย และนี่คือหมามุ้ยนาโนที่มีการวิวัฒนาการเกิดขึ้น เป็นเวอร์ชั่นนาโน สองจุดศูนย์ อีกแล้ว <laughs> เราจะไม่ห่างจาก หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ กันเลยใช่ไหม อันนี้เราสามารถที่จะพลิกรถกลับมาเองได้แล้วครับทุกคน สมมติว่ามันคว่ำ มันคว่ำหรือยัง มันไม่ยอมคว่ำนะทุกคน เราจะทำให้มันคว่ำก่อนนะฮะ จะขับเล่นๆก่อนนะครับ อ่ะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเราได้ทำการทดลองชิงช้าสวรรค์ ชั้นเจ็ดไปนะฮะ แล้วมันไม่ work เลยครับ ฟึบ คว่ำ เงียบ คว่ำไหม คว่ำสิเฮ้ย <laughs> มันไม่คว่ำอ่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ ชิงช้า ไม่ใช่ชิงช้าแล้ว เราจะเปลี่ยนนะฮะ เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ อีกแล้วนะครับ อ่ะ เราต้องทดลองไปเรื่อยๆ โอเค มันคว่ำแล้วนะฮะ กดเลขสองเข้าไป ว้าว นี่ เป็นไง easy ฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ตอนนี้เราใช้ล้อเล็กแล้วนะครับ กลับมาเป็นแบบเดิมนะฮะ ซึ่งถ้าเราแหงนหน้าขึ้นมานะครับ เราก็จะคว่ำ มันง่ายๆเลยนะครับ โอเค เอิ่ม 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 อ่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ มันแรงมาก ผมชอบมากเลยครับ หมามุ้ยนาโนคันนี้นะฮะ โอเค จอดแม่งไว้ตรงนี้แหละ ผมเป็นห่วงมันนะฮะ เราจะ เอ่อ ยิงใยออกมาสักนิดนึง ผมกลัวว่าอะไรมันจะมาตีพังนะครับ เราจะเอา แปะไว้บนเพดาน หลังคาบ้านของเรานะฮะ อ่ะ เราจะมาดู การอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ อีกแล้วนะครับ เอา เนื่องจากครั้งก่อนเราทำชิงช้าไปใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามันไม่ work นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า บริเวณแถวนี้นะครับ มันมี bug อะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่งเวลาผมเดินเนี่ย ลองเดินให้ดูนะครับ เดินปกติมันก็เรียบๆใช่ไหม แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มันจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะฮะ อ้าว วันนี้แม่งเรียบเฉยเลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเดินให้สะดุดนะครับ มันมีความเนี่ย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  อันนี้มันคือมันสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นไหม เราต้องเป็นมุมมองนี้นะครับ เนี่ยมันสะดุดอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วล้อรถมันก็ สะดุดไปด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้มันมีอะไรนะฮะ มันเดินแล้วมันสะดุดเนี่ย เราไม่ได้กดกระโดดนะฮะ ถ้าเรากระโดดมันจะเป็นอย่างนี้ นะ แต่นี่คือมันสะดุดเนี่ย แล้วมันก็เด้งออกมา ยังไม่ตาย เราเลยจะลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ คือเราจะทำเป็น รางรถไฟลอยฟ้าไปเลยนะฮะ แต่เราต้องทำรถไฟก่อนนะฮะ อ่ะ มา เออ หมาบุ้ย สองจุดศูนย์ เรายังอยู่ดีตรงนู้นนะฮะ ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ ขอเก็บก่อนนะฮะ กลัวจนจะโดนทำร้ายร่างกายเหลือเกินนะฮะ อ่ะ โอ้ ล้อยังดิ้นอยู่นะครับ เราไม่ได้ขับคันนี้มานานมากนะครับ เนื่องจากมันมีเอาไว้โชว์นะฮะ ไม่มีเอาไว้ขับ อ่ะ เราจะเอามันแปะไว้บนเพดานหลังคาบ้านอีกเช่นเคย แปะไว้ก่อนสักที่หนึ่ง ตรงนี้แปะได้ไหม ไม่ได้ เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน นะ โอเค ปึ๊บ โอเคไหม แม่งกลายเป็นที่โชว์ เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะโดนตีพังไปนะครับ มามุ้ย หนึ่งจุดศูนย์ ของเราเดี๋ยวเอาแบริ่งมาซ่อมก่อน แบริ่ง แบริ่ง เอ๊ใช้หมดแล้วหรือเปล่านะ เหมือนจะใช้หมดแล้วนี่ครับ เราจะแบกถังน้ำมันติดตัวไปด้วย เอามาซ่อมรถสักนิดนึง ขอสร้างแบริ่งก่อนนะครับ เอามาก้อนหนึ่งแล้วกันนะ แบริ่งของเรา เอ่อ อยู่นี่ โอเค แล้วก็ล้อใหญ่ที่เราทำเป็นล้อสำรองเอาไว้นะครับ โอเค หยิบมา ฟึบ เอามาใส่ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ connection มันอยู่ไหนวะตรงนี้ มันขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่าฮะคันนี้ น่าจะใช่เนาะ เอิ่ม หมุนไปทางนู้น อ่ะ โอเค กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง รถเราเต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดเลยนะฮะ บ้านเราเป็นอู่ซ่อมรถด้วยไง ทำไมมันถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ยครับ อ่ะ เรามาดูรถไฟของเราดีกว่า ผมได้สร้างระยะห่างไว้ที่ เจ็ด บล็อกนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง เออ ผิดผิดผิด สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด นะฮะ ก็คือล้อมันจะอยู่ระหว่าง หก กับ เจ็ด ซึ่งผมได้สร้างโครงไว้แล้วล่ะ มันจะเหมือนรถไฟไหมทุกคน ก็นะฮะ เป็นรถไฟเวอร์ชั่นสมมุติฐานนะครับ ในอุดมคติของเรา อ่ะ มาขอเก็บของก่อน เราเตรียมของมาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ลองทำเลยสักกระติดเดียว ผมว่าการขับเคลื่อนแบบนี้นี่ครับ ก็ใช้น้ำมันมันจะเปลืองเกินไป ก็เลยหยิบ controller มาเผื่อด้วยนะฮะ อันดับแรกเราต้องใส่ เอ่อ คันบังคับไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ ผมอยากให้มันเป็น เอ่อ แบบสองตอนนี่ครับ ก็คือจะเชื่อมระหว่างกันด้วยตรงนี้สองบล็อกนะครับ ตรงนี้สองบล็อกด้วยแล้วกันนะ เราจะตัดตรงนี้ออกไป ฟึบ ซึ่งผมก็ชอบทำอะไรแปลกๆกันแล้ว โอเค นี่คือส่วนที่เอาไว้ต่อนะครับ ก็คือจะมีจะงอยนี่ฮะ จะงอยลงมา จะงอยลงมาอย่างนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ต่อแบริ่งนะครับ ใช่ไหม แบริ่งมา แบริ่ง ฟึบ แบริ่งเรามีอยู่เยอะอยู่นะ สิบอันนะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อกันยังไงวะ อ่ะ แล้วก็ เราจะทำล้อนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะ ทำเป็นแบบไม่ใช้พลังงานนะครับ ก็เราต้องรังสรรค์มันออกมา แปะ แปะ เราใช้ตัวแท่งเหล็กนี้นะฮะ เป็นตัวส่งกำลังของแบริ่ง อ่า โอเคป่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องทำซุ้มล้อ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ผมว่าเราแปะล้อไปเลยแล้วกันนะฮะ อ่า แปะล้อไป เอาล้อมาหนึ่งข้าง ฟึบ ตรงนี้เราทำเป็นซุ้มล้อดีกว่า ซุ้มล้อนะครับ ก็ใช้ประมาณสามบล็อก ก็จะยื่นออกมาจากตัวรถนะฮะ แล้วก็สูงขึ้นไป ประมาณนี้ โอ้ โอ้ <laughs> กระเด็นเลยว่ะ เฮ้ย นี่มันรถไฟ หรือเปล่า มันก็ยังไม่เป็น ยังไม่ใช่เชิงรถไฟนะครับ ก็เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ แล้วก็ส่วนท้ายนี่ครับ เราก็ต้องยิงตรงนี้มา ใช่ไหม ยิงฟืบ แล้วก็ตัวโค้งตรงนี้หนึ่งนะฮะ อ่า แปะมันเข้าไปตรงนี้ เออเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรามีตัวนี้นี่นา นี่แน่ ไหนดูซิ โอ้ ผิดผิดผิด เอาตรงนี้นี่ครับ มาแปะตรงนี้ อู้ มันจะเป็นประมาณนี้นะ มันคือรถไฟ ใช่ไหม พอเราตีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ โอ้ เหมือนเป็นแบบว่าขนย้ายขนส่ง ดีนะที่มันเลี้ยวได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อหลัง เหมือนกัน แต่ดูจาก controller แล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ controller level ห้านะครับ ได้แค่สิบอันนะฮะ อันนี้เราทำไปแล้ว หก อัน ข้างหลังก็ต้องสี่ สี่พอไหม น่าจะพอนะครับ อ่ะ แปะแบบนี้ไป สี่อัน พอดิบพอดี เออชิบหายแล้ว เอาแท่งเหล็กเพิ่มก่อนนะฮะ ของเราเต็มตัวไปหมดเลย อันนี้เครื่องยนต์นะครับครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ ก็เครื่องยนต์จากครั้งก่อนที่เราได้ทำชิงช้าไปนะฮะ อ่า แท่งเหล็ก แท่งเหล็ก เอาแท่งเหล็กหน่อยจ้า ขอแท่งเหล็กหน่อยจ้า ครับไปเลยนะครับ มันใช้เยอะ อืม อุ๊ย มองเห็นเครื่องยนต์ด้วยแหละตัวเธอ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันนะฮะ เอ่อเราจะเปิด เปิด เปิดรถทิ้งไว้ได้ไหม เพื่อความเท่และอินดี้นะครับ เราจะเปิด ประตูรถเอาไว้สักนิดหนึ่ง เพื่อ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จอดคว่ำหัวไว้นะ เอ้ย Amazing Thailand เกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้ <laughs> มันโคตรเท่ยังกับแมงมุม โอ้โห แล้วทำไมมันดีดได้ไกลขนาดนี้ <laughs> โอ้ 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 แรงแรงแรง Yo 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 what's up man what's up man นี่เรามารออะไรนะลืม อ๋อ รอแท่งเหล็ก <laughs> มันดีดแรงมากเลยทุกคน ชอบป่ะ เอาใหม่ เออ เออ แรงโคตรแรงเหมือนม้าดีดอะ โอเค เราไปเอาแท่งเหล็กของเราดีกว่า โอเค แปดอันนะฮะ เดี๋ยวนะ อาหารจีหมด เราต้องไปอาหารรองท้องดีนะที่เรามีส้มนี่ฮะ เราก็ยังไม่ได้ทำฟาร์มสักที ถ่ายเอ่ออัดทุก อี พี ก็ยังไม่ได้ทำฟาร์มทุก อี พี นะฮะ ก็มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการปืนนะครับ ยังยังไม่ได้ไปบวกกับบอส อ่ะ งี้ก็ใส่ล้อไป ใส่ล้อแบบนี้นี่ครับ ป๊าบ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง แบริ่งเหลือเฉย โอเคไหม ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ ตบด้วย controller นะครับ controller อยู่ด้านหน้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว ล้อหลุด โอ้ มีอาการกระตุก เกิดขึ้นนะฮะ โอเค เอาล้อขึ้นมาใหม่ ชิบหายแล้วฮะ ล้อ ล้อ เอาไปใส่ตรงไหนครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ โอเค นี่ก็จะประมาณเจ็ดบล็อกพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ประมาณเจ็ดบล็อกนะครับ แต่มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันทุกคน เออผมไม่รู้จะแต่งอะไรเลย เรามีเก้าอี้อยู่สองตัวนะครับ ก็ คนซ้อนหลังแล้วกันนะ วางแบบนี้ไป เออแบบนี้ เฮ้ย เรามี เราสามารถนั่งได้ด้วยนะทุกคน ว้า <laughs> โคตรเสี่ยงอันตราย เราต้องติดไฟไหม ผมว่าต้องติดไฟว่ะ เอาไฟมาสักนิดนึงนะฮะ ทางผมยังทำได้แค่นิดเดียวเองอะ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปแล้วกันนะ หวังว่ามันจะวิ่งได้ เอาไฟ แบบ แบบนี้แล้วกันนะ มีเยอะดี สี อ๋อ มีสีอยู่นะครับ อืม แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเลี้ยวยังไงผมต้องหาวิธีทำให้มันเลี้ยวก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้มันก็มืดนิดนึง ใส่ไฟสักหน่อย อ๋อไฟนี่มันยาวกี่บล็อกครับ หกบล็อกว่ะ มันไม่เพียงพอว่ะทุกคนผมว่าเอาเอาต่อข้างล่างไหมเนียนๆดีกว่า มันต้องเป็นคู่ฮะ มันเลยไม่ไม่ค่อยสวยนะ ซ่อนเอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะ อ่าไฟสีขาว ซ่อนเอาไว้อยู่ในตู้เย็น ฟืบ ซ่อนไว้ โอเค แล้วก็ไปเอาไฟแบบส่องๆแบบนี้มาขอยืมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อุ๊ย นี่มันกดเวิร์นอีกแล้วฮะมันกดเวิร์นอีกแล้ว โอเคใส่เข้าไปที่ตูดมันเลยนะฮะ เงา เอิม ผมว่าจริงๆแล้วไฟมันต้องเฉียงลงไหม หรือไม่ หรือไม่ต้อง แต่เพื่อความสวยงามนะฮะเราจะเอาไฟเฉียงลง อ่าเฉียงลงนิดนึง ขอไปเอา controller ก่อนนะฮะ เพื่อตั้งให้มันเฉียง controller ที่ไม่ได้ใช้รู้สึกว่าจะหมดเกลี้ยงเลย ครับอีกแล้ว เรานี่ขยันใช้ controller มากเลยนะทุกคน เราต้องมี circuit board นะครับแล้วก็กาว อ่ะครับทิ้งไว้เลยกี่อันวะเนี่ยสองอัน เก็บเก็บของคืนที่เดิมนะฮะ มันเยอะเหลือเกินล้นไปหมด ยังไม่ได้เก็บของดีๆเลย ยังไม่ได้แยกของสักเท่าไหร่นะตอนนี้เพราะว่าทำอะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เฮ้ยแล้วเอิมทาง มันยาวแปดเมตร ไม่น่าถึงนะผมว่า เฮ้ยมันต้องเกินดิใช่ไหม ทางรถไฟยาวแปดเมตรนี่ฮะ บ้านเนี่ยเราสร้างทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้เข้าไปอยู่บ้านเลย เวรกรรม สร้างไว้ตั้งโชว์เฉยๆ ให้มันมีอะไรลงนะฮะ นะ แล้วก็ controller อยู่ตรงนี้นะอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอันนี้มันจะหล่น อุ๊ย เวรกรรม อะไรวะเมื่อกี้ทำอะไรหล่น เอา เวรกรรมละ พลาดพลาดเหมือนทำอะไรหล่นไปเมื่อกี้ เอามาต่อใหม่ฮะ ฮะ โอเค แล้วก็ต้องมีไฟหน้านะ ไฟหน้าก็ต้องสักนิดนึง แบริ่งอีกแหละ โอ้ แบริ่งไม่พอ มาแบริ่งก่อน เอ้ย เมื่อกี้เหมือนคราฟแบริ่งทิ้งไว้ อ๋อ ลืมไปเอาไว้ใส่ในรถไปแล้วนะฮะ โอเค หมามุ้ยเรา โอ้ยเชี่ย <laughs> หมาโอ้ย เมื่อกี้ไม่แบริ่งดีกว่าครับทำไมวะ ขอกินอาหารสักนิดนึง นี่เราชอบการถ่ายทำตอนกลางคืนมากไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ตอนเช้ามันก็สว่างดีหรอก แต่ตอนกลางคืนมันก็แบบว่าเห็นหลอดไฟที่เรามีไฟไว้โชว์สักนิดนึง นะ มีหลอดไฟมันก็ดีนะครับ เออ แล้วไฟเราแบริ่งมา แวบเข้าไป ไฟเราต้องส่องไปด้านหน้านะฮะ สีขาว แล้วก็ controller อยู่ตรงนี้ได้ไหม โอ้ กลับด้าน ไม่เอาอย่ากลับด้านสิ เอาหน้ามัน เอาหน้าจอขึ้นมาโชว์ หน้าจอ โอเค อุ๊ย แหลก ดีนะผมได้ทำการ backup เอาไว้แล้วนะฮะ เอ้ย ทำไมอ่ะ เอาเวรกรรมได้อันเดียว อัปเกรดไปเลย อ่ะ เราจะเอาที่ สิบห้า องศา ลิบดาเหนือนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ ฉายลง โอ้ เริ่มมีอะไรให้ดู โอเค แปลกๆว่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว อะไรมันหล่นไปวะ <laughs> มันอยู่เนี่ย นะ เอาใส่ก่อน ใส่ได้ไหม อ่า โอเค โชว์ล้อ เรียบร้อย เอ้ย แบริ่งหมุนได้ งงเลย อันนี้ปิดท้ายสักนิดนึง อ่ะ แล้วก็ถึงเวลาจุดสำคัญนะฮะ นั่นก็คือเครื่องยนต์อัตราเร่งนะครับ เชื่อมต่อมันให้หมดนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็จับมันหมุนไปที่ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ มันจะแรงขนาดไหนวะเนี่ยรถไฟคันนี้ เอาสุดๆไปเลย อ่ะ แล้วก็ยิงมาที่เครื่อง ปึ๊บ ขอลองดูก่อนนะฮะ เดินหน้า เดี๋ยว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 เดินหน้า เดินหน้าเลย อ๋อ ลืมกดลูป กดลูปด้วยนะครับทุกคน อ่า เดินหน้าอันนี้มันถอยหลังว่ะ เราต้องแก้ด้านนี้นะครับ แก้ด้านนี้ไปด้านหน้า ปึ๊บ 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 โอเคไหมเหมือนกันยังวะ โอเค นี่คือเดินหน้านะ หวังว่านะครับ มีอะไรอีกที่เราต้องแก้ไขอ๋อเราต้องปิด ปิดตรงนี้สักนิดนึงนะฮะ ปิดตรงนี้สักนิดนึงเพราะว่ามันมีไฟที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ปิดไปหน่อย เฮ้ย มันไม่เท่ากันเหรอเนี่ยอันนี้มันมีกี่ช่องวะเนี่ยข้างหน้าจะเล็กกว่าด้านหน้า เล็กกว่าด้านหลังอีกอันนี้ ปิดเคแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เราทำเพื่อความอินดี้นะครับ ปิดไป อ่ะ รถไฟ เวอร์ชัน beta พร้อมออกเดินทางแล้วนะฮะ แล้วมันยาวเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะยาวเกินไปอีก ชิบหาย เออเดี๋ยวรถไฟจะคว่ำเอาเปล่าๆนะฮะขอขยายรางนิดนึง จริงๆแล้วเราต้องเพิ่มเพิ่มด้านนี้ ออกมานะครับ เพราะว่าการขึ้นรถไฟที่ดีต้องมีชานชาลาที่ดีด้วยนะฮะ ชานชาลาเราต้องใหญ่ๆสักนิดนึงอย่างนี้โละทิ้ง เงียบมา อ่า ขึ้นได้ไหม ขึ้นเดี๋ย แล้วก็ตรงกลางใช่ไหม แวบเอ้าเหมือนจะทำเกิน เอิ่มเก็บตัวนิดนึง อ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย ขยายตัวนิดนึงแนะ ให้มัน สมบูรณ์สมบูรณ์ อ่ะประมาณนี้ โอ้ใหญ่เลยเว้ย ดี เยี่ยมยอด อ่ะมา เอารถไฟของเรามาเตรียมความพร้อมได้นะเตรียมออกเดินทางนะครับทุกคน โอเคไหม ตรงนะ โอเคหนึ่งสองสามปล่อย วู้ เฮ้ยถ้ามันเล่นไปถอยหลังอุ้ยโคตรแรงเอาแล้วทุกคน ได้เวลาทดสอบรถไฟเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ โอ้โหเอานะหนึ่งสองสาม เฮ้ยถ้าเป็นเล่นไป เฮ้ย เยี่ยมเลย ลื่นปื๊ดแต่ทำไมมันถึงช้าจังเลยอะ หรือว่าเร็วสุดๆแล้ว แต่ตรงเลี้ยวเนี่ยสิ อุ้ยแต่มันขับได้ดีนะทุกคนแต่มันถอยแปลกๆ <laughs> อุ้ยมัน smooth กว่าครั้งแรกที่เป็นชิงช้าอีกอะ เยี่ยมเลย ใช้ได้ครับทุกคนใช้ได้ work อันนี้ work ในที่สุดเราก็เจอสิ่งที่มัน work สำหรับเราแล้วนะฮะทุกคน แต่ต่อไปคือจุดเลี้ยวอะเราจะทำยังไงจุดเลี้ยวอะอืม ถ้าเราเอา controller นะครับ มาลอง test จุดเลี้ยวหน่อยสิ มันจะทำได้ปะวะ อ่ะ ขอไปเอา controller สักนิดนึง controller นี่มันรอเรือหรือรอลิงวะ โอ้ controller bearing controller อัปเกรดหน่อย โอเค ใช้ให้มันไปเยอะๆเลยนะครับ component อ่ะ เราจะมา test ทางเลี้ยวกันนะฮะทุกคน ว่ามันจะเลี้ยวได้หรือเปล่า เอ่อ test ใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะ หรือ test ไกลๆไปเลยแล้วกัน อ๋ออ๋อกระโดดไอ้ชี้เอ๊ะเฮ้ย ไม่ตาย โอ้ Amazing แต่ว่ารถไฟเราใช้ได้ดีนะครับ รถไฟลอยฟ้าของเรา เหลือแต่ว่าจะทำทางโค้งยังไง เผื่อแบบว่าเราจะนั่งแบบยาวๆไปเลยนะฮะ นั่งทางยาวๆนะครับ อ่ะ ขึ้นไป ทางเลี้ยวที่แสนจะ เอ่อ เวิ้งว้างนี่มันยังไงนี่ เรามีจุดตรงกลางนะครับ เผื่อว่าเวลารถไฟด้านหน้าเลี้ยวตรงนี้มันจะหักนะฮะ มันเป็นแค่ความคิดนะทุกคน โอเค เราจะขยับรถไปข้างหน้านะครับ อุ้ย มันนิ่มมากทุกคน มัน smooth สุดๆเลย แต่ถอยหลังรู้สึกจะแปลกๆป่ะ เฮ้ย มันก็ได้นะ แต่เมื่อกี้มันรู้สึกมันแปลกๆว่ะ มันมีควันขึ้นด้วยว่ะทุกคน มันเหมือนเป็น <laughs> รถไอน้ำมีควันขึ้นด้วย แต่มันช้าว่ะทุกคน <laughs> มันช้าเกินไปว่ะ มันไม่ทันใจวัยรุ่น โอ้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 อะไรวะ เฮ้ย เกือบตก อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรตะแคง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ยมันไหลป่ะวะทุกคน เหมือนมันไหล ไหลป่ะ ไหลไหลไหล ถอยหน่อย ถอยหน่อย เอ้ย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 ตะแคงทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียแล้ว <laughs> โอลิจิต ไม่ตายว่ะ มันหลุดรางได้ไงวะทุกคน ผมว่าเราต้องเพิ่มขอบด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันหลุดราง เอาเป็นว่าทางเลี้ยวเราไว้ที่หลังแล้วกันนะ ผมขอไปศึกษาวิธีการทางทาง เออทุย <laughs> วิธีทำทางเลี้ยวก่อนนะฮะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วทางเลี้ยวผมกะจะให้มันเป็นแบบนี้ ทำให้ดูก่อน เฮ้ย มันต้องทำได้ดิ ทางเลี้ยวเนี่ย เพื่อมันต้องมีอุปสรรคด้านทางเลี้ยวนะครับทุกคน ต้องเอามันออกมาพิสูจน์ให้มันรู้กันไป อ่า เราจะเริ่มจากทางตรงนะฮะ ซึ่งทางตรงเราก็จะแยกมาแบบนี้ ที่ผมคิดไว้นะ ยังไม่เกิดการทดลองจริงนี่ครับ เราแยกทางตรงออกมาแบบนี้ อ่ะ เออ ทดลองด้านล่างนี่แหละ the best แล้วก็นี้คือที่วางรถของเรานะครับ ก็มี controller เลยฮะ ควบคุมด้านนี้เอาสักสิบห้าองศา อุ้ยเชี่ย สิบห้าองศามันเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ แล้วมันจะรับน้ำหนักรถเราไหวเหรอวะ แบบนี้ โอเค มา test ช่วง test นะจ๊ะ ฟึบ โอเค มา test ดูซิว่ามันเลี้ยวได้ไหม ไอ้ชี้หายแล้ว มันต้องขับมาเร็วๆป่ะวะทุกคน วืบ แม่งเอ้ย โอ้ หลุดรางว่ะ เฮ้ย ยังไง ยังไงสิเฮ้ย มันค่อยๆขยับอ่ะทุกคน ค่อยๆขยับไปทีละนิด ทีละน้อย ทีละนิด โอ้ย มันยากกว่าทุกคน เวรกรรม อาหารหมด โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ทางเลี้ยว เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะ ว่ามันจะทำได้ขนาดไหนนะครับทุกคน นี้ก็ขยับไปนิดนึง โอ้โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับ กับรถไฟเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะครับ ที่อยู่ในช่วงกำลังวิวัฒนาการนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ โอ้ ท่าตายมึงอนาถมาก